ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ จิตตนคร นครหลวงของโลก พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ตอนที่ หกสิบห้า เริ่มอาการแปรปรวนในจิตตนคร ในจิตตนครเองก็เริ่มมีอาการแปรปรวนบางอย่างเกิดขึ้นผิดแปลกไปกว่าแต่ก่อน เริ่มแต่ถนนสายสำคัญสี่สายของเมืองเริ่มชำรุด ไม่ราบเรียบเหมือนแต่แรก เพราะเหตุแห่งภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น คือแผ่นดินได้ทรุดลงบางแห่ง น้ำหลากมาท่วมในบางคราว เกิดไฟไหม้ป่ามาบ้าง มีพายุใหญ่เกิดขึ้นบ้าง บางทีก็เพราะชาวจิตตนครก่อเหตุขึ้นเอง เช่น ขุดก่นดิน เผาป่าหรือวางเพลิงเป็นต้น ด้วยเหตุที่ไปนิยมเชื่อฟังสมุนร้ายของสมุทัยทั้งหลาย ระบบสื่อสารทั้งชั้นนอกชั้นในก็เริ่มเชื่องช้าลง ไม่ว่องไวรวดเร็วเหมือนแต่แรก หัวหน้าระบบสื่อสารชั้นนอกคือ หัวหน้าระบบตาเมืองชื่อว่าจักขุประสาท ก็มีสายตามัวเข้า หัวหน้าระบบหูเมืองชื่อโสตประสาท ก็มีหูตึงเข้า หัวหน้าระบบจมูกเมือง ก็มีจมูกชาเข้า หัวหน้าระบบลิ้นก็มีลิ้นจืดชืดเข้า หัวหน้าระบบกายเมืองก็มีกายอ่อนเพลียเข้า หัวหน้าใหญ่ระบบสื่อสารทั้งหมดชื่อว่ามโนหรือสมองก็ชักจะมึนงงบ่อยเข้า เป็นเหตุให้นครสามีเกิดความไม่สะดวกขัดข้องไปด้วย จึงต้องมีการบูรณะปฏิสังขรณ์จิตตนครกันอยู่เนืองๆ เช่นต้องบูรณะถนนสำคัญทั้งสี่สาย ต้องถมส่วนที่ทรุดลง ต้องทำเขื่อนกันน้ำท่วม หรือสำหรับกั้นน้ำ หรือเพื่อใช้น้ำหมุนให้เกิดพลังไฟฟ้า ต้องทำกังหันลมใหญ่ให้เกิดลมเย็นเป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังต้องบูรณะระบบสื่อสารทั้งหลายให้คงดี พร้อมทั้งรักษาหัวหน้าทั้งหลายให้หายจากอาการผิดปกติต่างๆ แต่ความแปรปรวนชำรุดในจิตตนครนี้บางอย่างก็บูรณะได้ บางอย่างก็บูรณะให้คืนดีเหมือนอย่างเดิมไม่ได้ เช่นความเก่า สิ่งที่เก่าลงไปจะทำให้กลับใหม่ขึ้นอีกหาได้ไม่ ความแก่เก่านี้ชาวจิตตนครเรียกว่าความแก่หรือชรา พากันไม่ชอบ แต่บางคนก็ยอมปล่อยแก่ ส่วนมากไม่ยอม คือจะต้องต่อสู้กับความแก่อย่างสุดกำลัง เครื่องต่อสู้มีต่างๆ เช่น เครื่องย้อม เครื่องทา เครื่องตกแต่งต่างๆ เพื่อที่จะอำพรางทำให้เห็นว่าเป็นของใหม่ สมุทัยสนับสนุนการต่อสู้นี้เป็นอย่างยิ่ง เพื่อให้จิตตนครดำรงความงดงามเรียบร้อย มิให้ความแก่หรือความชราปรากฏออกไปภายนอก เมื่อความงดงามปรากฏแก่ตาเมือง และความสมบูรณ์ต่างๆ ปรากฏอยู่แก่หูเมืองเป็นต้น ระบบสื่อสารเหล่านี้ก็ส่งเข้าไปยังมโนและถึงนครสามี ทำให้นครสามีเข้าใจว่าทุกๆอย่างยังคงงดงามเรียบร้อยสมบูรณ์ แม้ว่านครสามีจะรู้ว่าเป็นการอำพราง แต่ก็อยากจะเข้าใจ อยากจะเห็น จะฟัง จะคิด ว่างาม ว่าสมบูรณ์ จึงพอใจที่จะถูกอำพรางทั้งๆที่รู้ เพราะก็สบายตาสบายใจดีเหมือนกัน สามัญชนทั่วไปก็ไม่ได้ผิดจากนครสามี คือยังยินดีที่จะเห็นทุกอย่างงดงามเรียบร้อยบริบูรณ์เสมอไป ไม่อยากเห็นความชำรุดทรุดโทรม หรือที่เรียกว่าความแก่เกิดแก่ตน เกิดแก่ผู้เป็นที่รักของตน จึงพยายามดิ้นรนต่อต้านอยู่อย่างเต็มกำลังความสามารถเข้าด้วยกันเป็นส่วนใหญ่ นี้เป็นไปตามวิสัยของปุถุชนหรือสามัญชน แต่แม้จะยังยินดีพอใจในความงดงามเรียบร้อยอยู่เป็นอันมาก บรรดาผู้มาบริหารจิตทั้งหลาย ก็ยังไม่ประสงค์จะหลงติดอยู่ในความงดงามจนเกินไป ยังปรารถนาที่จะมีสติปัญญารู้เท่าทันความจริงที่ว่า ทุกคนมีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ สติปัญญารู้ตามความจริงดังกล่าวจะเกิดได้แน่นอนแก่ผู้ปฏิบัติธรรม ตามควรแก่ความปฏิบัติ ตอนที่ หกสิบหก ลักษณะนครสามีเปลี่ยนไป สิ่งที่ปรากฏเห็นเป็นสีเขียวเป็นวงล้อมรอบจิตตนครอยู่สุดลูกตา ซึ่งดูเหมือนค่อยๆสูงขึ้นและกระชับวงล้อมแคบเข้ามานั้น ได้บังเอิญเกิดขึ้นพร้อมกับอาการแปรปรวนบางอย่างในจิตตนคร เช่นถนนสายสำคัญสี่สาย เริ่มแสดงอาการชำรุด ระบบสื่อสารเริ่มเชื่องช้าไม่ว่องไวเป็นต้น แต่กองทัพใหญ่ฝ่ายสังโยชน์หาได้ระส่ำระสายไปไม่ กลับรวมกำลังกันกระชับแน่นยิ่งขึ้น ต้องการที่จะคุมอำนาจในจิตตนครไว้แต่ฝ่ายเดียว สมุทัยกับคู่อาสวะและสังโยชน์นบดีแม่ทัพใหญ่ได้ประชุมหารือกันวางแผนที่จะปราบปรามกองทัพใหญ่มรรคและพยายามที่จะครองใจนครสามีกับชาวเมืองทั้งปวง สิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นและอาการแปรปรวนดังกล่าวได้เป็นเครื่องช่วยสมุทัยให้ได้รับความโปรดปรานขึ้นอย่างหนึ่งคือ เมื่อนครสามีออกปรากฏที่ใจกลางเมือง อันเป็นที่รวมของถนนใหญ่สี่แพร่งดังกล่าวแล้ว แต่เดิมมาชาวจิตตนครทั้งปวงก็พากันตื่นเต้นชื่นชมว่าสวยงามยิ่งนัก ทั้งเห็นเป็นหนุ่มเป็นสาวที่งามพร้อม อยากจะดูจะชมอยู่เนืองๆ คล้ายๆกับคนหนุ่มสาวทั้งหลาย ผู้กำลังรักสวยรักงาม อยากจะชมเงาหน้าของตนเองในกระจกเงาอยู่นานๆ เนืองๆ ยิ่งดูก็ยิ่งเห็นว่างาม ครั้นเมื่อเกิดสิ่งแปลกและอาการแปรปรวนดังกล่าวขึ้น ลักษณะของนครสามีเองก็เปลี่ยนไปด้วย คือเมื่อออกมาปรากฏที่กลางใจเมือง ชาวเมืองก็พากันเห็นว่ารูปโฉมลักษณะของนครสามีได้เริ่มแปรเปลี่ยนไปเสียแล้ว ความเป็นหนุ่มสาวก็ลดลงไป ความงดงามน้อยลงไม่เหมือนเมื่อก่อน ดูทรุดโทรมลงไปเช่นเดียวกับถนนสี่สาย เมื่อชาวเมืองได้เห็นภาพที่เปลี่ยนไปอย่างมิได้นึกฝันต้องการดังนั้นก็พากันตกใจ ถึงบางคนเผลอร้องขึ้นดังๆว่าแก่แก่ ฝ่ายนครสามีได้ยินเสียงทักอย่างแปลกประหลาดดังนั้นก็ตกใจรีบกลับเข้าไปทันที เพราะทุกๆครั้งแต่เดิมมาชาวเมืองพากันร้องชมว่ายุพวัยงามพร้อม มาครั้งนี้ได้รับคำทักที่น่าตกใจว่าแก่แก่ ก็มีอาการใจเสีย อย่างที่เรียกว่าเกือบจะเป็นลมพับไปณที่กลางใจเมืองนั้น ถ้าไม่รีบกลับเข้าไป สมุทัยเห็นดังนั้นก็รีบเข้าไปเสนอวิธีแก้ไข พร้อมทั้งทับถมคู่บารมีว่า ความจริงนครสามีหาได้แก่ดังที่ชาวเมืองทักไม่ ยังอยู่ในยุพวัยอันสวยงาม แต่คงเป็นเพราะคู่บารมีและพรรคพวกนั่นเอง ที่ชอบแสดงตนเป็นคนแก่ธรรม ชอบนำคำแห่งพระบรมครูของพวกเขามาแสดงสอนชาวเมืองว่า ควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงความแก่ไปได้ บางทีชาวเมืองบางกลุ่มอาจจะแก่ทำตามไปด้วย จึงเผลอร้องขึ้นต่อหน้านครสามีว่าแก่ แก่ เป็นเรื่องของคนเผลอสติแท้ๆทีเดียว ไม่มีความจริงอยู่เลย ฉะนั้นจะช่วยป้องกันไม่ให้มีเสียงทักที่วิปริตเช่นนั้นเกิดขึ้น ให้เป็นที่กวนใจนครสามีอีก ถ้าสมุทัยสามารถทำให้นครสามีไม่ได้ยินเสียงของคู่บารมีกับพรรคพวกเสียแล้ว นครสามีก็จะตกอยู่ในอำนาจของสมุทัย คือฝ่ายนำไปไม่ดี การตกอยู่ใต้อำนาจฝ่ายไม่ดีนั้นเป็นธรรมดา ย่อมกลายเป็นคนไม่ดีตามไปด้วย ผู้บริหารจิตคือผู้กำลังพยายามต่อต้าน ไม่ยอมตกอยู่ใต้อำนาจของฝ่ายไม่ดี คือพยายามเป็นคนดีนั่นเอง เป็นคนดีได้เพียงไรก็จะพ้นจากอำนาจของฝ่ายไม่ดีมากเพียงนั้น จะห่างไกลจากความทุกข์ความร้อน อันจะเกิดจากความไม่ดีเพียงนั้น ตอนที่ หกสิบเจ็ด สมุทัยฉวยโอกาส สมุทัยได้ช่วยป้องกันนครสามีมิให้เห็นและคิดถึงความแก่ด้วยวิธีการที่แยบยลหลายอย่าง ได้บูรณะและตกแต่งที่จุดกลางใจเมือง อันเป็นที่บรรจบแห่งถนนสี่สายของเมือง ซึ่งเป็นที่ออกปรากฏกายของนครสามี เพราะจิตตนครนี้คล้ายกับเป็นเมืองอาถรรพ์แปลกประหลาดจากเมืองในโลกทั้งปวง ดังที่ได้กล่าวมาแล้วหลายอย่างหลายประการ เช่น ระบบสื่อสารชั้นนอกชั้นใน ระบบขนส่ง ระบบถ่ายเท ซึ่งใช้ท่อทั้งนั้น ระบบครัวเมืองหรือท้องเมืองซึ่งมีโรงครัวใหญ่แห่งเดียวเลี้ยงคนทั้งเมือง มีระบบปันส่วนอาหารเหมือนกันหมด มีการกินอาหารอยู่เสมอเหมือนกัน อิ่มด้วยกัน อดด้วยกัน ระบบการส่งอาหารไปเลี้ยงทั้งเมืองก็ใช้ท่อเช่นเดียวกัน ระบบสื่อสาร ระบบขนส่ง ระบบครัวเมืองเป็นต้น แบบนี้ยังไม่มีเมืองไหนในโลกทำได้ ทั้งยังมีโรงงานต่างๆอีกมากมาย เรื่องโรงงานนี้จะได้เล่าในคราวต่อไปอีก และมีถนนที่สำคัญของเมืองสี่สายมาบรรจบกันตรงกลางใจเมือง ซึ่งเป็นที่นครสามีออกมาปรากฏกาย ตรงที่บรรจบกันของถนนสี่สายนี้มีความแปลกประหลาดคือ เมื่อถนนเรียบร้อยไม่ชำรุดดูเหมือนสร้างขึ้นใหม่ กายของนครสามีจะปรากฏว่าดำรงอยู่ในยุพวัยสวยสดงดงามยิ่งนัก เป็นที่ชื่นชมยินดีของชาวจิตตนครทั้งปวง แต่เมื่อถนนเหล่านี้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา กายของนครสามีจะปรากฏว่าทรุดโทรม ดังที่เรียกว่าแก่ ฉะนั้นสมุทัยผู้รู้ความข้อนี้จึงพยายามบูรณะตกแต่งทางสี่แพร่งนี้อย่างรีบด่วน โดยได้มอบให้เป็นหน้าที่ของนายช่างตัณหา ผู้เป็นนายช่างผู้มีฝีมือมีชื่อเสียงที่สุดของสมุทัย ถนนสี่สายของจิตตนครนี้ชื่อว่าถนนปัทวี ถนนอาโป ถนนเตโช ถนนวายโย เพราะสร้างขึ้นด้วยปัทวีคือดินสายหนึ่ง ด้วยอาโปคือน้ำสายหนึ่ง ด้วยเตโชคือไฟสายหนึ่ง ด้วยวายโยคือลมสายหนึ่ง จะเรียกง่ายๆว่าถนนดินถนนน้ำ ถนนไฟถนนลมก็ได้ การบูรณะก็ทำด้วยใช้พัสดุสี่อย่างนั่นแหละ นอกจากนี้ยังตกแต่งด้วยเครื่องแต่งต่างๆ เช่น เครื่องผัด เครื่องย้อม เครื่องทา และเครื่องแต่งอย่างอื่นๆ เพื่อให้ผิวประเทืองบ้าง เพื่อให้มีกลิ่นหอมระรื่นชื่นใจบ้าง นายช่างตันหาเป็นผู้ฉลาดในการบูรณะตกแต่งชั้นยอดในโลก สิ่งที่ชำรุดจริงๆ บูรณะไม่ไหวแล้วก็ยังสามารถตกแต่งปกปิดความชำรุดให้มองเห็นภายนอกว่าสมบูรณ์ไม่บกพร่อง นอกจากจัดบูรณะตกแต่งดังกล่าว สมุทัยยังได้จัดคนไว้หมู่หนึ่ง ไว้คอยร้องชมนครสามีว่ายุพวัยงามพร้อม ถ้าจะมีนักแก่ทำที่ไหนมาร้องว่าแก่แก่ ก็ให้รีบร้องชมดังกล่าว ให้ดังกลบเสียงที่วิปริตนั้นเสียให้จงได้ ครั้นจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็ให้สัญญาณนครสามีให้ออกปรากฏกายได้ นครสามีออกปรากฏกายก็มีเสียงร้องชมเซ็งแซ่ว่ายุพวัยงามพร้อม เป็นเหตุให้นครสามียินดีชื่นบานเป็นอย่างยิ่ง หายระทมหม่นหมองทันที น่าจะอย่างนี้ที่กล่าวกันทั่วไปว่าคนโดยมากชอบยอมากกว่าชอบคำจริง เมื่อไม่ชอบคำจริงก็ไม่ได้รับความเข้าใจที่ถูกต้องจริง หลงอยู่ในความเห็นผิดเข้าใจผิด ซึ่งมีผลเป็นโทษไม่ใช่เป็นคุณ ผู้มาบริหารจิตคือผู้มุ่งหมายยกระดับจิตให้พร้อมด้วยเหตุผลคือปัญญา ที่จะทำให้สามารถถอดถอนความหลงติดในสิ่งไม่ชอบไม่ควรทั้งหลาย สามารถปฏิบัติสิ่งที่ชอบที่ควรทั้งหลายได้ และจะได้รับผลเป็นคุณเป็นความสงบสุขตามควรแก่ความปฏิบัติ กลับมาติดตามรับฟังจิตตนคร นครหลวงของโลก พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ